ปากท้องเตือนภัยในวันนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับจำเป็นต้องดูจริงๆนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินของเราซะแล้วไม่รู้ด้วยนะว่าปัจจุบันนี้นะครับและในขณะนี้ที่ขณะพูดอยู่เนี่ยผมก็อาจจะเป็นเหยื่อไปแล้วก็ได้นะครับเพราะว่าอาหารการกินในที่นี้หมายถึงอาหารที่ทานกันง่ายๆนั่นก็คือลูกชิ้นทอดก็ดีไส้กรอกก็ดีที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปตอนนี้นะฮะได้ถูกทลายโรงงานลูกชิ้นเถื่อนไปแล้วนะครับที่ปทุมธานีจนเป็นคดีตอนนี้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันว่ามันอันตรายขนาดไหนครับ
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจสอบสวนกลาง ซี ไอ บี อยู่กับเราแล้วครับสารวัตรกล้าและหมวดวินครับสวัสดีครับทั้งสอง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ท่านครับ
สวัสดีครับ
ะ
เท้าความให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับตอนนี้ที่บุกทลาย
ครับก็ ก็เหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับตำรวจปคบของตำรวจสอบสวนกลาง ซี บี นะครับร่วมกับอย.บุกไปทลายโรงงานเถื่อนต้องเป็นโรงงานลูกชิ้นเถื่อนนะครับยี่ห้อดังก็คือยี่ห้อจ๊ะเอ๋
โอ้
มีการส่งขายที่ตลาดนัดในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับกว่าสี่สิบเอ็ด
ค่ะ
แห่ง
โอ้โห
เยอะมากเลยเนาะ
ใช่ครับก็คือ
ตามตลาดสดทั่วไป
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตลาดใหญ่ก็โดนนะครับเพราะว่าเขาส่งทั่วเลยอ่ะคุณ
ค่ะ
ใช่ครับหลังพบว่ามีการลักลอบผลิตโดยไม่รับมาตรฐานนะครับก็จะเป็นภาพโรงงานที่เครื่องจักรมีสนิมขึ้น
อืม
ไม่ได้ไม่ไม่มีความสะอาดเท่าที่ควรอย่างนี้ก็เป็นเครื่องบดหมู
ครับ
ค่ะ
นะครับก็มีความสกปรกเป็นอย่างมากต้องบอกว่าเจ้าที่ชุดจับกลุ่มที่เข้าไปเนี่ยบอกเลยว่าตอนปิด
คุณ
เครื่องบำบัดนะครับน้ำเสียกลิ่นคือแทบจะดมไม่ได้เลยก็คือแบบกลิ่นเน่ามาก
โอ้โห
ก็คือไม่รับมาตรฐานแน่นอนนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเจ้าของโรงงานนะครับก็ชื่อนายสำลิดยอมรับว่าได้มีการลักลอบผลิตลูกชิ้นจริงโดยมีการขายส่งตลาดนัดอย่างที่ผมพูดไปว่า สี่สิบเอ็ด แห่ง
อืม
กรุงเทพปทุมนนท์สมุทรปราการ
โอ้โห
ทั่วทุกที่นะครับ
พ่อ เราจะรอดไหมเนี่ย <laughs> กินเยอะมาก
ไม่น่ารอดแล้วล่ะลูก
กินเยอะมากเลยเนาะ
และที่ที่น่าตกใจที่สุดก็คือได้มีเจอใบเสร็จนะครับที่มีการจับกุมได้เจอใบเสร็จส่งขายไปให้โรงเรียนนานาชาติที่จังหวัดปทุมธานี หกสิบห้า กิโลกรัม
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทำการติดต่อโรงเรียนแห่งนี้ไปให้ยับยั้งการผลิตอาหารให้นักเรียนทานเพราะว่าเด็กควรจะได้รับสารอาหารดีๆแต่ต้องมาเจอกับอาหารที่ไม่รับมาตรฐานไม่พอ
ค่ะ
ยังมีการใส่สารบอแลก
อ่ะอันนั้นอันตรายสุด
แล้วก็ แล้วก็มีการใส่สารกันเสียนะครับ ตอนนี้กำลังเอาไปตรวจสอบอยู่ว่าใส่ใส่สารกันเสียไปเท่าไหร่แต่ว่าผมว่า ขั้นต้นผมว่าน่าจะเกินเกินกว่าที่กำหนดแน่นอน
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับที่เหตุสาเหตุที่มีการบุกทลายเข้าไปเนี่ยเพราะว่ามันมีมันมีเรื่องแล้ว
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะสารวัตรก็คือเด็ก
ถูกครับ ใช่คือ
ทานเข้าไปแล้วต้องเข้าโรงพยาบาล
ใช่คือจุดเริ่มต้นของคดีนี้มันเกิดจากคือเมื่อปีที่แล้วอะครับมันมีเด็กที่ทานลูกชิ้นนี่แหละครับในโรงเรียนนี่แหละครับแล้วก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลพร้อมกันเลยหกคน
อืม
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ป่วยธรรมดานะครับคือมีอาการหายใจไม่ออกเวียนศีรษะ
อืม
นะครับแล้วก็หัวใจเต้นแรง
ครับ
จนจะต้องเข้าหามส่งโรงพยาบาลเลยครับ ใช่ครับแล้วก็สืบทราบมาว่ามีต้นเหตุมาจากก็สืบมาว่าเขากินอะไรปรากฏว่าทั้งหกคนกินลูกชิ้น
ก็
นะครับแล้วก็สืบทราบมาจนรู้แหล่งผลิต ครับ
จริงๆแล้วที่นี่เขาบอกว่าเปิดมากี่ปีแล้วนะฮะ
เปิดมา สอง ปีครับ แล้วก็เป็นโรงงานขนาดกลางค่อนข้างไปใหญ่เลย มีกำลังผลิตมากกว่า หกร้อยถึงแปดร้อย กิโลกรัมต่อวัน
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีกำลังที่จะส่งกระจายไปทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลของเรานะครับโดยเฉพาะปทุมธานีแล้วก็เนี่ยเราไม่ไม่รอดแน่ๆผมว่า
ค่ะ อืม
ครับ
นะครับไม่รอดแน่ๆเพราะว่าเขาขายเนี่ยสาเหตุที่ต้องทำอย่างเงี้ยนะครับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเขาไม่ได้มาตรฐานของการผลิต
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่เครื่องไม้เครื่องมือ
ใช่ครับ
และรวมทั้งสารที่ใส่ลงไปในตัวลูกชิ้น
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
ใส่เพื่ออย่างเช่นสารกันบูดอย่างเงี้ยครับถ้าใส่เกินมาตรฐานเนี่ยไม่มีอย.มาตรวจอย่างเงี้ย
ครับ
อืมอันตรายครับ
ก็เรียบร้อย
ค่ะ
เด็กกินเข้าไปแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าตอนนี้กระจายไปอยู่ที่ตลาดไหนบ้าง
ใช
แม่ค้าแม่ขายครับผมกลับขออภัยด้วยจริงๆนะไม่ไม่ไม่ได้มาโจมตีกัน
่ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงไหมฮะสารวัตรเพราะว่าเขาก็ต้อง
ครับ
บางทีก็ไม่รู้
รับมา รับเอามา
ใช่ครับ
ค่ะ
ขาย
ใช่ครับคือในสภาพการขายลูกชิ้นในปัจจุบันเนี่ยมันบอกเลยว่าสำหรับผู้บริโภคอะนะครับคือมันยากมากเพราะว่าปกติที่เราเห็นก็คือจะเสียบไม้
อืมอืม
อืม
พร้อมทอดแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มขายเลย
ใช่ อร่อยเลย
ดังนั้นเนี่ยเราจะรู้เราจะดูได้ยากมากเลยว่าลูกชิ้นเนี่ยมันเป็นลูกชิ้นปกติหรือว่าลูกชิ้นเถื่อน
ครับ
ใช่
นะครับดังนั้นวันนี้ก็อยากจะเตือนไปยัง อาขอร้องไปยังพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นผู้ประกอบการขายลูกชิ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับว่าคือเราเลือกของที่ดีมีคุณภาพให้กับลูกค้าเถอะครับอย่าอย่าเห็นแก่ของถูกหรือของไม่มีคุณภาพเพราะว่าเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่าของพวกนี้จะไม่วนกลับมาหาญาติพี่น้องเราหรือว่าลูกเด็กเล็กแดงในครอบครัวเรา
อืม
ครับ
นะครับเพราะว่าของพวกนี้นะครับนอกจากมันจะไม่สะอาดไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของสารเคมีนะครับที่ส่งผลกระทบต่อต่อสุขภาพร่างกายในระยะยาว
ครับ
นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปว่า ตัวของสารบอแลกแล้วก็ตัวของสารกันบูดเนี่ย
อืม
มันถ้ากินเข้าไปสะสมในร่างกายในปริมาณมากเนี่ยครับมันจะมีผลต่อร่างกายทำให้ไตต้องทำงานหนัก
ค่ะ
อืม
นะครับเพราะว่ามันจะต้องขับสารกันบูดออกจากร่างกายมีผลทำให้ความดันโลหิตสูงนอกจากนี้เนี่ยก็ยังเป็นในเรื่องของเป็นสารสะสมมะเร็งนะครับมีความเสี่ยงต่อโรคความจำเสื่อมอีกด้วยครับ
ใช่ ฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่แน่ลูกหลานเราอะนะครับบางทีแล้วก็ก็อาจจะต้องกินไปแล้วอะไรอย่าง
ค่ะ
ใช่ครับ
เงี้ยนะครับถ้าเวียนมาแล้วมาเจอกับครอบครัวเราบ้างอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนอย่างเด็กที่เคยเป็นข่าวอะเนาะ
ค่ะ
ใช่
ที่บอกเข้าโรงเรียนพร้อมกันตั้งหกราย
ครับ
อืม
ครับ
อันนั้นน่ะเขาก็พยายามหาสาเหตุว่าน้องไปกินอะไร
ใช
ครับ
มานะครับก็อย่างที่สารวัตรกล้าพูดเอาไว้ครับคุณพ่อคุณแม่จ๋าถ้าเผื่อว่าเราอะซื้อของถูกมาก็จริงแต่แล้วตอนนี้ถูกได้แต่มันจะต้องมีมาตรฐานต้องมี
่ ค่ะ อืม ต้องมีคุณภาพอืม
ใช่ครับ
คุณภาพต้องมีอะไรรับรองมีอ
ค่ะ
มีมีมีขออนุญาตมีวิธีสังเกตนิดนึงครับก็คืออย่างตัวอย่างที่เราไปจับมาเนี่ย
อยว
ครับ
ครับ
ครับของจ้าเอ๋เนี่ยผลิตภัณฑ์เขามีแค่แบรนด์ยี่ห้ออย่างเดียวเลยไม่มีฉลากอย่างอื่นไม่มีวันผลิตไม่มีวันหมดอายุ
อืม
ฮะ
นะครับไม่ได้บอกว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยของที่มีคุณภาพนะครับถ้าเราจะเลือกซื้อของที่มีคุณภาพก็ควรจะเป็นอ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากครบถ้วนมีวันผลิตมีวันหมดอายุนะครับมี
ค่ะ
ฮะ
เลขอย.
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เพราะเราจะเห็นตามตลาดนัดอยู่แล้วครับว่าบางทีตั้งขายกันมีเป็นสิบยี่สิบยี่ห้อ
ฮะ
อืม
ก็จะส่วนมากก็จะเป็นแค่ขึ้นยี่ห้อแบรนด์แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีวันเดือนปีผลิตกับวันเดือนปีที่หมดอายุแล้ว
อย ครับ
ค่ะ
ก็เลขอย.เนี่ยส่วนมากไม่มี ก็ก่อนที่จะซื้อหรืออะไรนำไปรับประทานเองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการนำไปค้าขาย
ค่ะ
อืม
ให้กับผู้บริโภคนะครับ ก็อยากจะให้เลือกซื้อที่มั่นใจว่าจะสุขถูกสุขลักษณะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ครับ
นะฮะ
ก็จะเป็นชื่อ
ก็จะมีบรรจุใส่ถุงไปแล้วก็
อ่าอันนี้ยี่ห้อจ๊ะเอ๋เลยนะครับ
อ่า
อืม
แล้วก็จะมีเนี่ยมีมีแค่นี้เองวันเดือนปีผลิตไม่มีวันหมดอายุไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับที่มารับกันไปตามตลาดสดทั่วไปเนี่ยนะครับบางทีแล้วราคาถูกจริงๆแล้วก็มีใส่ถุงแบบนี้
ค่ะ
เราไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปเขามาจากที่ไหน
ใช่
บางทีพ่อเห็นนะลูกคือใส่กระบะไว้เลยอะแล้วก็ตักเลย
ค่ะ
ครับ
ตักอย่างเงี้ยอันนี้ก็
อ๋อ
อืม
อันตรายอีกครับ
ค่ะ
จริงๆนะผมเข้าใจนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอย่างแม่ค้าครับก็ต้องการกำไรกำไร
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าทานเข้าไปเยอะๆจัดหรือว่าผู้บริโภคเนี่ย
อืม
เขามีเหตุแบบนี้เขาต้องเข้าโรงพยาบาลจริงๆอันนี้เป็นความผิดได้ใช่ไหมคะ
เป็นความผิดเลยครับก็ผิดตามกฎหมายเลยแล้วก็อันเนี้ยเป็นการสร้างโรงงานแล้วก็ทำโรงงานโดยที่ไม่ผ่านเกณฑ์ของ จี เอ็ม พี แล้วก็อย.ไม่มีการขอครับก็ถือว่าเป็นการผิดตามกฎหมายเลยตอนนี้ตำรวจสอบสวนกลาง
ค่ะ
ซี บี ก็กำลังดำเนินคดีอยู่
อืม
ครับ
นะ
ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าอย่างพ่อค้าปลีกย่อยอย่างนี้แหละครับถ้าเกิดว่าเขาสืบเข้ามาจริงๆอะสารวัตรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมีความผิดไหมถ้าขายของแบบนี้ไปอะครับไม่ได้มาตรฐานอย่างเงี้ย
คือถามว่ามีความผิดไหมมันมีความผิดแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเป็นเราเป็นคนที่ซื้อของมาแล้วก็ขายให้เขาการจะปฏิเสธเนี่ยมันก็มันก็ยากที่ว่าเออเราจะรู้หรือไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มีเนาะ
อืม
ครับ
คือคือมันปฏิเสธกันยากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเราขายของให้เขาแล้วแล้วเราเอาเงินเขามาแล้วกลับว่าเขากินแล้วเขา เขาต้องป่วยเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบ
ค่ะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นอยากฝากก่อนอะฝากพ่อค้าแม่ขายเนาะเนาะแป้งเนาะ
อืม ค่ะ
ว่า ก่อนที่เราจะซื้อมาหรือเราจะเอาของอะไรมามาขายก็แล้วแต่นะครับบางทีต้องรู้แหล่งที่มาที่ไปด้วย
อืม
ครับ
นะครับเพื่อตัวเราด้วยตัวพ่อค้าด้วยแม่ค้าด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เพื่อคนที่บริโภคด้วยสงสารนะลูกเด็กเล็กแดงเนาะ
ใช่
วิ่งเข้าโรงเรียนแล้วบางทีก็กินง่ายๆไง
ใช่
สงสารมากเพราะว่าถ้าสมมุติตำรวจสอบสวนกลาง ซี บี ไม่จับกลุ่มครั้งนี้นะครับโรงงานนี้ก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วก็กำลังการผลิตสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้คนที่บริโภคเนี่ยต้องมากขึ้นเพราะนั้นก็เป็นการตัดตอนเรียบร้อยครับ
อืม
อืม
ก็ระวังดีๆลูกชิ้นตาจ๊ะเอ๋
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ผลเสียของการเลือกลูกชิ้นที่ไม่ได้รับแบบมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงบ้างคะ
เกิน
สารวัตรอืม
ก็ก็มีตั้งแต่ที่ผมได้บอกไปแล้วอะครับในเรื่องของ
อืม
อันนี้คือผลเสียในเรื่องของผู้บริโภคใช่ไหมครับก็ก็มีเรื่องของสารพิษที่จะตกค้างในร่างกายแล้วก็เป็นผลเสียทางด้านสุขภาพในระยะยาว
ผู้บริโภคค่ะ อืม ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของไตเรื่องของความดันโลหิตไปจนเรื่องของอ่าสมองเสื่อมอย่างเงี้ยครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็ฝากขออนุญาตฝากนิดนึงได้ไหมครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เอ่ออยากจะดูว่าผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองซื้อมาขายอยู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
ครับครับ
มีความเสี่ยงไหมนะครับก็สามารถเข้าไปตรวจสอบได้นะครับที่เว็บไซต์ของอย.เข้าไปในหัวข้อของตรวจสอบผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็นำเลขอย.ที่อยู่ในฉลาก
อืม
ของผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นที่เราซื้อมาขายเนี่ยเอาไปตรวจสอบนะ
ครับ
ค่ะ
ครับถ้าเป็นของที่ถูกต้องก็จะมีชื่อ ผลิตภัณฑ์ขึ้นขึ้นตรงกับกับกับที่อยู่ในมือเรา
อืม
นะครับเพื่อเพื่อเป็นการที่จะกรองได้อีกชั้นหนึ่งว่าของที่เราขายให้กับผู้บริโภคเนี่ยปลอดภัยเราจะได้หายห่วงนะครับไม่ต้องมาเที่ยวรับผิดชอบภายหลัง
ครับ อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เวลาที่เรากินเข้าไปอ่ะอย่างที่โรงงานที่ไม่ได้มาตรฐานนี่ครับ บางทีเราไม่รู้เลยนะ ว่าเนื้อหมูจริงหรือเปล่า
อืม
เนื้อไก่จริงหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้เขาก็มาผสมใช่
กินแล้วก็อร่อยไปหมด
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ไม่ได้มีแต่แค่นี้นะครับ
<laughs> ค่ะ
ไอ้ไส้กรอกแดงๆอีกด้วยนะฮะ
ครับ
อ่า
ตอนนี้นะครับพยายามแล้วกันใครที่ยังต้องค้าขายอยู่อ่ะผมอยากให้เลือกหน่อยฝากหน่อย
ครับ
ก็แล้วกันนะครับให้ให้ได้ของที่มันมีมาตรฐานแล้วกัน
ค่ะ
เพราะอันเนี้ยได้แค่ที่เดียวนะ
ครับ
ครับ
ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลาย ๆ ที่แน่ ๆที่แอบผลิตกันอยู่ในตอนนี้แล้วก็ส่งกันตามตลาดนั่นนะครับ
เราก็เชื่อว่าอย่างนั้นครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ช่วยกันอุดหนุนเขาเขาก็ทำไม่ได้
ใช่ครับถูกต้อง
เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับ คุณพ่อคุณแม่จ๋าฝากช่องทาง
ค่ะ
ครับ
ติดต่อหน่อยครับผู้หมวด
ก็ฝากช่องทางการเตือนภัยของตำรวจสอบสวนกลาง ซี บี นะครับก็ search ไปเลยครับทุกช่องทางว่าตำรวจสอบสวนกลางครับทางตำรวจสอบสวนกลางก็ยังคงจะทำคอนเทนต์มาเตือนภัยพี่น้องประชาชนอยู่เสมอนะครับตามวิสัยทัศน์ของตำรวจสอบสวนกลาง ซี บี ที่ว่ามืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง